ขำตลอดนะครับไม่ให้ผู้ชมเครียดเพราะในช่วงนี้ประเทศไทยเครียดเหลือเกินครับเราจึงมาคลายเครียดกันจากนวนิยายในท้องเรื่อง เขยฝันกำนันเพชร ผู้ชมครับแม่พวง หลังจากที่ผัวตายมีลูกชายคนหนึ่งก็ส่งไปเรียนวิชาเพลงดาบนะครับ
หยุดนะ ส่งเงินมา
อีพวก ถ้ามึงรักตัวกลัวความตายส่งเงินในกระเป๋านั้นมาให้กับกู
ฉันให้เงินก้อนนี้แก่ท่านไม่ได้ฉันจะเก็บไว้บวชลูกชายของฉัน
ถ้ามึงไม่ให้วันนี้แหละเป็นวันตายของมึง
เอ๊เขาไม่ให้เงินก็ไล่ฆ่า
ข้ามมาเลยพี่
เป็นเงินที่จะเก็บไว้บวชลูกนะครับโจรโจร ใจตายซะแล้ว
เอาศพอีพวงนั้นไปฝังทิ้งซะ นี่แหละแม่ การที่ไม่ยอมไอ้เสือพาดคนนี้ ผลสุดท้ายมันต้องตายทุกคน ฉันได้เงินมาแล้ว จะนำเงินนี้ไปเลี้ยงกับลูกน้อง
บอกตรงๆนะพี่ เงิน
รุ่งเจริญรัตน์รับบทเป็นแพรวพันธ์ลูกสาวคนเล็กของ ขุนประพิษเงิน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเดี๋ยวคุณพี่วินัยมารับได้เลยนะครับที่หลังเวทีการแสดงลิเกนะครับ
เผยมูลี ที่ท้องพระโรง องค์จักรพงษ์
มาไม่ทันค่ะ
จอมราช
ไม่ทันใคร
ศักดิ์ศรีเหมาะสม
มาไม่ทันใคร
ประถมกษัตริย์ สร้างประวัติศาสตร์กุศล
นั่งคู่อยู่ข้างฝั่งขวา น้อมนบคบหน้า
ไปไหนมามาไม่ทัน
ข้านี้ เมียจักรพงษ์ องค์โสภี ทำตามหน้าที่ท่วมท้น แพรวพันธุ์คนนี้ ดี แน่นอนมิ่งมิตรสมรมาดแมนรักกับคุณพล คนชื่อคุณแผนยังแอบห่วงแหน หลายหน
ข้าราชการทหารกล้า อยู่กับราชา รับใช้ อยู่ในทำเนียบ ระเบียบวินัย ไม่ทำตัวเลวไหล ตกหล่น
ถึงนางวังใน นางใกล้ สนิทเราคุณ บ่ผิด คุณนาง มีลูกสักคน สุขล้นเคียงข้างไม่เคย จะห่างสักคน
ทหารหัวใจ แต่ใจไม่ซื่อ เรานี้ มีชื่อชั่วโชดในนามของผม หัวหมูพด แอบร้ายใจคนคิดคน
รับใช้ราชาพระองค์ชาย มีพ่อ ให้ท้ายคอยช่วย เลื่อนขั้นอย่างนี้พี่ก็ด้วย ให้ขวางทางสวยไม่สน เราหัวหมูผู้ ไม่หยุดพัก เอเต็มที่พิทักษ์อดทน
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะทรงได้โปรด
กูอยากเป็นใหญ่ไปทั่วยานให้ชื่อโจทย์ขาดตัวข้า กูหมายมาเป็น เพราะเป็นโจรป่าอยากเป็นราชาเชิดชัย
มึงต้องแพ้พ่ายไอ้เสื้อผ้ากูขอปรามาสทมิน บอกเลยรับรองเลือดต้องไหลลินมึงจะแดดินฝังไว้
วันนี้จอมโจร จะรบจอมเจ้า ยกมาทั้งเผ่าเตรียมพร้อม กูจะล้างบางวางบอม หากมึงไม่ยอมเรื่องใหญ่
ระพเดียว พวกโจรจะโดนจับ เขาตีขนาบระกนำแล้วพามึงกลับ รับกรรม เอมึงต้องชอกช้ำชดใช้
บอกกันจะจะ ไอ้มหาโจรหากคิดมาโคตรแข่งข้อ กูจะพิฆาตหมายตัดคอ ให้ไรหัวข้อ เครือข่าย หากมึงต่อตาย ไม่มาให้มอบตัว คงต้องตีตัว จับตาย
หนุ่มชะกัน พบกับน้องบูมริเทพครับพระเอกสลัมดำเสน่ห์ลิเกผิวกาเพชรชัยธรนะครับ
กิจกรชัยโย
กิติกรชัยโยครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านวราวุธสุดที่รัก พระเอกที่มากด้วยฝีมือพระเอกผู้นำทีมงานครับ
ว้าว
ผู้พี่ น้องแบดฟ้ารุ่งครับพระเอกยอดกตัญญูห้าพระเอกด้านหน้าเวทีรับใช้สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน นะครับ พระเอกฟ้ารุ่งรับบทเป็นเจ้าเพลิงน้องบูมอดิเทพรับบทเป็นเจ้าไพร
เจ้าไพร
และวราวุธสุทธิรักษ์รับบทเป็นราชโอรสชัยพรของจักรพงศ์ พระเอกเสียงอ้อนกิติกรชัยโย รับบทเป็นนิพนธ์นะครับ ลูกชายของแม่ครู
เพชรเชธร ไม่มีบท เพชรผู้ช่วย
เพชรชัยธรนะครับรับบทเป็นบุญเพิ่ม นะครับ
ต้องถามไอ้เพชรชื่ออะไร ใจปัญญาถามไอ้เพชรชื่ออะไร
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักด้วยครับ
ไอ้เพชรบอกบุญเพิ่ม
เที่ยวงานสนุกนั่งลุกสบายได้บุญกุศล
ชอบมาไง
อันใหญ่หลวง
ฮะ
ท่องเที่ยวงานวัดบ้านพาดนะครับตำบลบ้านโพ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขยขวัญกำนันเพชร
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม มีนาคมนะครับวันที่สิบเอ็ดพบกับ เอกชัยราชันครับวันที่สิบสองพบกับทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับวันที่สิบสามพบกับสุดยอดลิเกดังระดับประเทศพระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรนะครับ
เวียงซ้อม
และอรชรเชิญยิ้มรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
วัดเนี้ยวัดเนี้ยอรชรชอบมา
ด้านหน้าเวทีพบกับความสวยงาม
ก่อนนี้มารอรับแทนอดิเทพ
กับการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งครับ ให้สมกับเป็น สโลแกนของอดิเทพฟ้ารุ่งคือลิเกห้ารอหนึ่งร้องสองรำสามเร็วสี่สาระห้าตลก
เขยขวัญกำนันเพชร
ต่างคนก็ต่างจากบ้าน จากเรือนมานะครับ หลายปีแล้วนะครับก็อยากจะกลับไปหาพ่อไปหาแม่ ส่วนโอรสชัยพรก็จะกลับไปขึ้นเฝ้า องค์เสด็จพ่อจักรพงศ์ ห้าพระเอก ห้านักแสดงในทีมงานครับ ฝามือสุดของผู้ชมนะครับพระเอก ฟ้ารุ่ง นะครับพระเอกผู้นำทีมงานพวกพี่ และสีแดงนะครับวราวุฒิสุดที่รัก สีดำตรงกลางนี่ เด่นกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ พระเอกเสียงอ้อนกิติกรชัยโย สีน้ำเงิน เพชรชัยธรครับ สีน้ำตาลนี่ น้องบูมอดิเทพพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง เดี๋ยวยังจะได้พบอีกสองพระเอก นะครับจะออกไปรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ใครดูลิเกไม่เลิกพวกนี้จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง รับรองว่า ยิ่งดึกยิ่งสนุกยิ่งดึกยิ่งขำกับการแสดงในท้องเรื่องนี้นะครับ นะครับ
ประนอมสุขประเสริฐ
พร้อมกันเลยเพื่อน แม่ครูพลอยครับรับบทบาทโดยนาเดียพระพรึงรับบทบาทโดยน้องกวางวิจานันท์ ยงยศลูกหยี
คนลูก
คอปเตอร์ พินเมด
สองพระเอก
พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ สุเหร่าอาจารย์ชุดใหม่
แม่ครู พลอยคอยนำพาให้ลูกศิษย์ ศึกษา ศักดิ์ศรี หนึ่งคนในนั้น ลูกฉันคนนี้ เมตตา ปราณี ไม่นาย ลูกสาวแม่ครู นั่งดูกับเขา กำลังเป็นสาวสวยซื้ ผุดพองแพรวพัน ตัวฉันพลับพลัง ไม่เคยทะลึ่งเลวไหล
ศักดิ์ศรีล้ำค่าเสียกว่าใครเขา ก็คือตัวเรา โอรส รักษาภาพจน์ องค์ชัยพร ไม่เคย ยอกย้อนอวดใหญ่
ลูกชายแม่ครู อยู่อีกคน คือเจ้านิพนธ์นำพา ผมมันฝึกซ้อม พร้อมศึกษา ไม่เคยประมา มองไม่
เราจึงภาคเพียรเสถียรภาพเริ่มรำตำรับ เรียนรู้ ซึมซึ้งศึกษา วิชาต่อสู้ เชื่อคำของครู กล่าวไข
คำครูสูงส่ง ไม่ลงละเลงผมชื่อ ว่าเพลิงเขารัก เราพองท้าดวลทั้งทวนและดาบฝึกฝนซึมซับ เลื่อมใส
ฝึกฝนให้พร้อม ไม่ยอมพ่ายแพ้ กลับไปดูแล แม่รัก เฝ้าพากเพียร เรียนไม่พัก ไม่ว่า เรียนหนัก แค่ไหน เรียนจบ วิชา น่าชื่นชมในนามตัวผม เจ้าภัย
แม่ครูพรขอรับ
ว่ายังไงลูก
วันนี้แล้วคงจะเป็นวันสุดท้ายที่ศิษย์ในสำนัก
แยกย้ายกันกลับภูมิลำเนาเดิม
หลายปีที่เรา ได้เล่าเรียนจบหลักภาคเพียรตำรา กราบแม่ครู ผู้สอนข้า มีโอกาสจะกลับมา หาใหม่
ยังไม่ร้อง
แรงเดียวเขี้ยวเข็น เย็นยันค่ำเชื่อถ้อย ฟังคำของครู
กับเจ๊
อยู่ในระเบียบระบอบรอบรู้ สิทธิการ ราคู่ขวดควาย
ลาชัยพร ไปก่อนไอ้ไผ่ แล้วเจ ข้างใน นิพนธ์ ยังมีความรัก มากล้น เพื่อนเพื่อนทุกคน รักใคร
รักเหมือนพี่น้องพวกพ้องทั้งนั้นก่อนจะจากกัน วันนี้ ให้เพื่อนเดินทางโดยโชคดี มีสุขศักดิ์ศรีแจ่มใส
มาเยี่ยมบ่อยๆจะคอยอยู่บ้าน อย่าเพิ่งลืมกัน นะไอ้เกลอ วันนี้เราจากหากวันหน้าเราเจอ เจ้าอย่าทำเมอรู้ไหม รักกันวันนี้เป็นที่แน่นอน ยืนยันกันก่อนจากไกล
นิพนธ์เพื่อนข้า
ว่ายังไงเพื่อน
ใส่ชุดใหม่แล้วผ่องจังเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกจากบ้านก่อนนะ
เออ
จะไปเย็บกางเกงหน่อย
โชคดีเพื่อน
โชคดีโชคดี
โชคดี
แล้วเจอกัน
โชคดีเพื่อน
แล้วเจอกัน
ไป
ไปไปไปด้วย
ไป
ไม่มีใครรู้เลย ว่าราชโอรส